นี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของเงินกู้ฉุกเฉินจากธนาคารออมสินครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนและคนที่มีอาชีพอิสระนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตโควิด -19 นะครับมีเงื่อนไขอะไรยังไงคุณสมบัติเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันครับ เงินกู้ฉุกเฉินนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นี้นะครับแบ่งเป็น2ประเภทนะครับประเภทที่1ก็คือสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับวงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.1% นะครับหรือกู้ 10,000 จ่ายแค่ดอกแค่100 บาทนะครับไม่ใช่100 บาทที่จ่ายแค่10 บาทนะครับกู้ 10,000 จ่ายดอกเบี้ย10 บาทต่อเดือนนะครับผ่อนชำระได้สูงสุดอยู่ที่6 ปีนะครับและที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือปลอดชำระ เงินงวด6 เดือนแรกนะครับ6 เดือนแรกยังไม่ต้องจ่ายเลยนะครับไม่ต้องจ่ายตรงนี้เลยนะครับก็เอาไปช่วยผ่อน ผันนะครับเอาไปช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงนี้นะครับ 10,000 บาทมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับใครหลายๆคนแต่สำหรับใครบางคน 10,000 บาทช่วยประทังชีวิตเขาได้ทั้งชีวิตตลอด 1-2-3 เดือนเลยก็ได้นะครับก็ของคนสำหรับอาชีพอิสระนะครับก็ลองไปยื่นเรื่องดูเนาะนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่มีรายได้ประจำนะครับเป็นมนุษย์เงินเดือนครับวงเงินกู้สูงสุดกู้ได้อยู่ที่ 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับอัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 0.35% นะครับหรือเดือนละ35 บาทแค่นั้นเองนะครับเป็นแฟลตเรทผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่3 ปีนะครับแต่นี่ต้องพิเศษนิดนึงนะครับต้องมีบุคคลที่เป็นบุคคลค้ำประกันด้วยนะครับหรือว่าไม่เป็นบุคคลก็ต้องมีหลักทรัพย์มาค้ำประกันด้วยนะครับท่านที่มีความสนใจนะครับและต้องการที่จะขอสินเชื่อนี้นะครับก็แจ้งไปนะครับไปลงทะเบียนใน website tsb.or.th นะครับก็เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนนี้นะครับไปสิ้นสุดโครงการนี้ก็อยู่ที่ 30 ธันวาคม 63 นะครับคราวนี้เรามาดูคุณสมบัติกันนิดนึงครับว่าในแต่ละแบบเนี่ยนะครับในแต่ละประเภทเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงนะครับมาดูกันเลยละกันนะครับคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ของธนาคารออมสินที่เป็นของกู้ 10,000 บาทนะครับอาชีพอิสระนะครับสำหรับโครงการ สินเชื่อ ผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับวงเงินกู้สูงสุด 10,000 บาทนะครับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ มีอาชีพครับนอกภาคการเกษตรนะครับนอกภาคการเกษตรนะครับที่ไม่ไปลงทะเบียนในส่วนของการเกษตรนะครับที่มีอาชีพอิสระนะครับรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทนะครับต่อปีนะครับที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับและภัยอื่นๆนะครับเอาเข้าจริงๆมันก็เป็นปัจจุบันก็เป็นภัยหลักแหละเราพูดถึงตัวโควิด -19 เนาะไวรัสโคโรนานี้นะครับกรณีเข้าโครงการสินเชื่อสำหรับผู้ มีอาชีพอิสระนะครับที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 กับธนาคาร เพื่อการเกษตรและธกส.แล้วนะครับไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับนั่นหมายความว่า ท่านที่อาจจะไปขอสินเชื่อจากธกส.แล้วจะมาขอสินเชื่อที่นี่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับต้องเป็นที่ใดที่หนึ่งเนาะนะครับ สัญชาติไทยครับอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 70 ปีนะครับทั้งนี้ รวมอายุผู้กู้กับระยะเวลากู้นะครับแล้วอายุต้องไม่เกิน 70 ปีนะครับนั่นหมายความว่าท่าน ถ้าวันนี้ท่านอายุ 69 ท่านกู้นะครับใช้เวลา 2 ปี สมมติ 2 ปีเนาะ2 ปีท่านอาจจะต้องใช้กู้แล้วก็ผ่อนให้จบภายใน 1 ปีนะครับเพราะมันต้องตามเงื่อนไขคือไม่เกิน 70 ปีนะครับต้องเข้าใจในมิตินี้นิดนึงนะครับเพราะถ้าท่านกู้ 2 ปีก็เป็น 71 ปีมันไม่ได้นะมันต้องเป็น 69 บวก 1 นะครับ มีที่อยู่แน่นอนนะครับสามารถติดต่อได้นะครับ ต้องการกู้เพื่อไปเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีวิตนะครับการกินการใช้ซื้ออาหารนะครับปัจจัย 4 เบื้องต้นนะครับวงเงินกู้อยู่ที่ 10,000 บาทครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ครับเป็นแฟลตเรทร้อยละ 0.1 ต่อปีนะครับหรือ 10,010 บาทนะครับชำระคืนเงินต้นและดอกนะครับเป็นรายงวดนะครับจำนวน 24 งวดนะครับโดยปลอดชำระหนี้นะครับ ในช่วง 6 เดือนแรกนะครับรวมระยะเวลาผ่อนนะครับก็อยู่ที่ 2 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับ6 เดือนแรก ไม่คิดนะครับไปเริ่มผ่อนนะเดือนที่ 7 นะครับเดือนที่ 7 หรือระยะเวลาทั้งสิ้น 30 เดือนนะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับกรณีที่พี่ผู้ ขอกู้มีประวัติหนี้ค้างชำระนะครับ หรือมีประวัติหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ NPL นะครับหรือมีการปรับโครงสร้างหนี้ในปัจจุบันนะครับ ต้องมีการชำระหนี้ในสภาพปกติก่อนนะครับเอาเป็นว่ามีการเช็คเครดิตบูโรนะครับมีการเช็คเครดิตบูโรด้วยถ้าท่านติดอยู่ในนั้นก็อาจจะมีปัญหานะครับ ผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับจะได้รับการผ่าน ได้รับเงินผ่านบัญชีเงินฝากนะครับที่ระบุไว้ในการลงทะเบียนนะครับที่ลงทะเบียนไว้เป็นตัวเลข บัตรประชาชนนะครับ13 หลักนะครับ ต้องมีการชำระหนี้หักบัญชีนะครับตอนเราจ่ายเงินเนี่ยมันก็จะหักบัญชีนะครับที่เราไปเปิดนะครับโดยผู้กู้ต้อง ทำหนังสือยินยอมให้หักเงินกู้นะครับจากเงินฝากนะครับที่ได้ ระบุไว้เมื่อการชำระหนี้นะครับ ซึ่งผู้กู้ก็ต้องนำเงินเข้ามาฝากนะครับที่ยินยอมก่อนที่ถึงวันกำหนดค่างวดต่างๆนะครับ คุณต้องไปเปิดบัญชีสรุปง่ายๆคุณต้องไปเปิดบัญชีนะครับ เขาจะโอนเข้าบัญชีเรานะครับตอนผ่อนเขาก็ผ่อนเขาก็ดึงหักจากบัญชีของเราเช่นกันนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของอาชีพอิสระนะครับคราวนี้มาดู สำหรับคนที่มีอาชีพอิสระต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้างนะครับก็เตรียมสำเนาบัตรประชาชนครับสำเนาทะเบียนบ้านครับสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากนะครับเผื่อเรียกกับธนาคารออมสินนะของธนาคารออมสินนะครับหลักฐานที่ได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโควิดนะครับถ้ามีนะครับก็พาไปนะฮะท่านได้รับแน่ๆนะครับเอกสารแสดงการชำระหนี้ปกตินะครับกรณีลูกค้าที่มีประวัติค้างชำระหนี้นะครับก็ต้องไปดูเรื่องของเครดิตบูโรมาด้วยเนาะไปรันเอกสารมาด้วยนะครับนั่นคืออาชีพอิสระนะครับต่อไปก็คือในส่วนของที่เป็นคนที่มีรายได้ประจำนะครับหรือมนุษย์เงินเดือนนะครับ โครงการของสินเชื่อสำหรับ รายได้ประจำนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนาะก็ได้รับวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับคุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำครับแต่มีรายได้ลดลงหรือขาดรายได้นะครับเนื่องจาก ผลกระทบนะครับจากโควิด -19 นะครับและภัยอื่นๆนะครับมีสัญชาติไทยเนาะอายุครบนะครับ20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับและเมื่อรวมอายุของผู้กู้ระยะเวลาที่กู้ไม่เกิน 65 ปีนะครับเหมือนเดิมเนาะเช่นเดิมท่านกู้ได้ 3 ปีนะครับมันก็อายุ6 63 64อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงนะครับท่านอาจจะได้ผ่อนได้ไม่ระยะเวลาการกู้อาจจะไม่เต็ม 3 ปีนะครับ เป็นผู้ที่มีถิ่นฐานแน่นอนนะครับมีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้นะครับ ต้องการกู้เพื่อไปเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตนะครับ วงเงินกู้ก็ไม่เกินรายละ 50,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็น flat rate นะครับ 0.35% นะครับหรือหมื่นละ 35 บาทนะครับต่อเดือนนะครับ กรณีผิดชำระหนี้นะครับนี่ดูดีๆนะกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้คิดเพิ่มอีกนะครับร้อยละ 0.5 นะครับมันก็จะกลายเป็น 0.85 นะครับ 0.85 นะครับของเงินต้นนะครับ ที่ถึงชำระนะครับชำระเงิน คืนนะครับต้นและดอกเบี้ยเป็น งวดนะครับรายงวดจำนวน36งวดนะครับ ต้องมีหลักฐานนะครับต้องมีหลักค้ำประกันนะครับอาจจะเป็นบุคคลค้ำประกันนะครับหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็แล้วแต่เนาะนะครับกรณีที่ผู้ขอกู้นะครับมีประวัติหนี้ค้างชำระนะครับหรือมีประวัติเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่เป็น NPL เนาะนะครับ หรือมีการปรับโครงสร้างหนี้นะครับในปัจจุบันนะเมื่อวันที่ขอเนาะต้องมีการชำระหนี้ให้เป็นปกติก่อนนะครับ ผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับจะได้รับเงินผ่านบัญชีเงินฝากที่ใช้เป็นบัญชีโอนนะครับสำหรับหักชำระหนี้ด้วยนะครับก็คือเล่มเดียวกันแหละนะครับ ต้องชำระหนี้ด้วยการหักบัญชีนะครับ ฝากที่ฝากไว้ในของออมสินนะครับโดยผู้กู้ต้องทำสัญญาตามหนังสือยินยอมนะครับให้มีการหักเงินนะครับก็เหมือนเรื่องของอาชีพอิสระแหละนะครับการพิจารณาสินเชื่อนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารกำหนดนะครับนั่นคุณสมบัติเนาะเตรียมเอกสารอะไรบ้างมาดูกันนะครับสำหรับคนที่มี รายได้ประจำนะครับเอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมนะครับก็คือ1สำเนาบัตรประชาชนครับของผู้ขอกู้และก็ผู้ค้ำประกันด้วยนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะครับ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกนะครับของธนาคารออมสินนะครับ เอกสารแสดงบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับอันนี้วงเล็บถ้ามีเนาะมีก็ดีพันควรจะมีไปนะถ้าควรจะทำไปนะครับ ก็ไปรันตัว statement ของธนาคารมาก็ได้นะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนาะกรณีท่านเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ลูกจ้างพร้อมเอกสารแสดงรายได้นะครับ เช่นพวกสลิปเงินเดือนนะครับของผู้กู้และของผู้ค้ำประกันนะครับ กรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ใช้สำเนาหลักทรัพย์ประกัน เช่นโฉนดที่ดินนะครับ หลักฐานที่ได้รับ ที่เป็นการยืนยันว่าท่านได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี้นะครับ เอกสารแสดงการชำระหนี้เป็นปกตินะครับ ก็ไปขอเรื่องของตัว เครดิตบูโรมาเนาะนะครับ แล้วก็ติดต่อนะครับติดต่อธนาคารตามเวลาที่กำหนดนะครับพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ รอพิจารณานะครับกรณีอนุมัติจะได้รับการแจ้งนะครับ ทางทำมาทำสัญญาเนาะเบื้องต้นก็พิจารณาก่อน แล้วก็ถ้าได้รับแจ้งจาก SMS ก็จะ ได้รับการเข้าไปทำสัญญากันนะครับ ติดต่อธนาคารเพื่อทำนิติกรรมและรับเงินกู้เข้าบัญชีธนาคารนะครับ และนี่ก็คือเงินกู้ฉุกเฉินนะครับของธนาคารออมสินนะครับสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระและคนที่มีรายได้ประจำนะครับ ท่านถ้านะครับติดปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะครับและเป็นลูกค้าของออมสินอยู่ก็ไปลองติดต่อดูนะครับ และนี่ก็คือคลิปดีๆครับจากช่องเถ้าแก่ใหม่ครับที่จะนำความรู้ วิธีการนะครับในการเอาตัวรอดนะครับ วิธีการในการหาเงินนะครับ วิธีการที่จะทำให้เราก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ลองดูครับใครเป็นลูกค้าของออมสินเขาลองไปลองติดต่อดูนะครับ แล้วติดตามคลิปดีๆ จากช่องเถ้าแก่ใหม่ ในคลิปถัดๆไปครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ